สวัสดีค่ะ จากคลิปที่ผ่านๆมานักเรียนจะได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์และกราฟของความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะสำหรับในวันนี้เราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องตัวผกผันของความสัมพันธ์และกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์กันค่ะ หลังจากนักเรียนได้เรียนคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะสามารถหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ และสามารถเขียนกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ค่ะ พิจารณาความสัมพันธ์ R คือเซตของคู่อันดับ มีคู่อันดับ ห้า คู่ สมาชิกตัวหน้าของแต่ละคู่อันดับจะเป็นชื่อของนักเรียน และสมาชิกตัวหลังของแต่ละคู่อันดับจะคือความสูงของนักเรียนที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ โดเมนของความสัมพันธ์ R คือเซตของสมาชิกตัวหน้าถูกต้องไหมคะ ก็จะต้องเป็นเซตของตะวันเข้าปั้น ภูผา ทิวา และต้นกล้า ส่วน range ของความสัมพันธ์ R ก็ต้องเป็นเซตของสมาชิกตัวหลัง ก็คือเซตของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถ้าครูให้นักเรียนลองพิจารณานำคู่อันดับในแต่ละคู่ของความสัมพันธ์ R สลับที่ระหว่างสมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลัง ครูตั้งชื่อให้ว่าความสัมพันธ์ S ซึ่ง S ก็จะได้เซตของคู่อันดับที่เกิดจากการสลับที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับของความสัมพันธ์ R นะคะ แล้วเราลองดูโดเมนของความสัมพันธ์ S ก็ต้องเป็นสมาชิกตัวหน้า คราวนี้จะได้เป็นโดเมนของความสัมพันธ์ S เท่ากับเซตของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน range ของความสัมพันธ์ S ก็จะต้องเป็นสมาชิกตัวหลังถูกต้องไหมคะ ก็จะได้เป็นเซตของชื่อของนักเรียนทั้งห้าคือตะวันเข้าปั้น ภูผา ทิวาและต้นกล้า นักเรียนลองดูความสัมพันธ์ที่ได้นะคะ ระหว่าง range ของความสัมพันธ์ R กับโดเมนของความสัมพันธ์ S จะพบว่าเท่ากันถูกต้องไหมคะ เราจึงสรุปได้ว่าโดเมนของความสัมพันธ์ S จะเท่ากับ range ของความสัมพันธ์ R และในขณะเดียวกัน ถ้าเราพิจารณาที่โดเมนของความสัมพันธ์ R กับ range ของความสัมพันธ์ S ก็จะพบว่าเท่ากันด้วย เป็นเซตของชื่อนักเรียนเหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะได้ว่า range ของความสัมพันธ์ S ก็จะเท่ากับโดเมนของความสัมพันธ์ R ค่ะ เราจะเรียก S ที่ได้นี้นะคะว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ R บทนิยาม ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือ ความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้า และสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของ R ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เขียนแทนได้ด้วยสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ถ้า R เป็นความสัมพันธ์จาก A ไป B แล้ว เราจะได้ว่า ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็จะเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A ซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าเราเขียนตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ในรูปเซตแบบบอกเงื่อนไข ให้สังเกตที่คู่อันดับจาก x y จะสลับที่แล้วเปลี่ยนเป็น y x และในส่วนของผลคูณคาร์ทีเซียนจากความสัมพันธ์จาก A ไป B จะเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์จาก B ไป A มาดูที่ตัวอย่างกันค่ะ กำหนดให้ความสัมพันธ์ R คือเซตของคู่อันดับทั้งห้า จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R พร้อมทั้งหาโดเมนและ range เราพิจารณาที่ความสัมพันธ์ R ที่โจทย์กำหนดให้ นักเรียนจะหาความสัมพันธ์ที่เป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์นี้ได้อย่างไร นักเรียนก็ต้องไปใช้บทนิยามถูกต้องไหมคะ บทนิยามก็คือให้สลับที่สมาชิกตัวหน้ากับสมาชิกตัวหลัง นักเรียนก็ลองคิดไว้ว่าจะสลับได้อย่างไร ได้ตรงกันไหมคะ แต่ละคู่อันดับจะถูกสลับที่หน้าเป็นหลัง และเมื่อเราพิจารณาโดเมนของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เราก็จะได้ว่าเป็นเซตของสมาชิกตัวหน้า ซึ่งคือเซตของลบหนึ่ง หนึ่ง สอง และสาม ในขณะที่ range ของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ก็ต้องเป็นเซตของสมาชิกตัวหลังของแต่ละคู่อันดับถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ range ของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ออกมาเป็นเซตของ ศูนย์ หนึ่ง สาม และ สี่ ตัวอย่างกำหนดให้
ความสัมพันธ์ R คือ เซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียนของเซตของจำนวนเต็มกับเซตของจำนวนเต็มบวก โดยที่ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบด้วยสอง
จงหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เราต้องเริ่มต้นพิจารณาจากความสัมพันธ์ R ที่โจทย์กำหนดให้ ถ้าเราจะหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เราก็ต้องพิจารณาบนบทนิยามถูกต้องไหมคะ ว่าการหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ต้องเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับทุกคู่ในความสัมพันธ์ R นะคะ เราก็จะได้ว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เกิดจากการที่คู่อันดับ x y เปลี่ยนเป็นคู่อันดับ y x และอย่าลืมว่าต้องสลับที่ผลคูณคาร์ทีเซียนด้วยนะคะ โดยที่เงื่อนไขยังเหมือนเดิมอยู่ แต่ว่าเรานิยมเขียนให้ความสัมพันธ์อยู่ในรูปเซตของคู่อันดับ x y ดังนั้นถ้าเราจะเขียนตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เป็นเซตของคู่อันดับ x y เราจะเขียนได้อย่างไรนะคะ เรามาดูกัน ต้องเขียนเป็นเซตของคู่อันดับ x y โดย x เท่ากับ สาม วาย ลบสอง และท้ายที่สุดก็น่าจะต้องจัดรูปของส่วนเงื่อนไขให้อยู่ในรูป y ในเทอม x นะคะ เราก็จะได้ว่า
ตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือ เซตของคู่อันดับ x y ที่เป็นสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียนของเซตของจำนวนเต็มบวกกับเซตของจำนวนเต็ม โดยที่ y เท่ากับ x บวกสองทั้งหมดส่วนด้วยสาม
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ตัวอย่างกำหนดให้ R เป็นความสัมพันธ์บนเซตจำนวนจริง โดยที่ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง จงเขียนกราฟของความสัมพันธ์ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ในระบบพิกัดฉากเดียวกัน เราก็ต้องเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ R ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ เมื่อเราต้องการหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R จำได้ไหมคะ จากบทนิยามเราก็ต้องเริ่มต้นจากการสลับที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในคู่อันดับก่อนนะคะ ก็จะได้ว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือเซตของคู่อันดับ y x โดยที่เงื่อนไขยังคงเหมือนเดิม y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่ง แต่ว่าเรานิยมให้การเขียนความสัมพันธ์อยู่ในรูปของเซตคู่อันดับ x y จำได้ไหมคะ จะได้ว่าตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x เท่ากับ สอง วาย บวกหนึ่ง และในส่วนของเงื่อนไขเราก็นิยมเขียน y ในเทอม x ก็จัดรูปอีกครั้งหนึ่งก็จะได้เป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ลบหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วยสองค่ะ และจากการที่เราได้ความสัมพันธ์ R มาแล้วกับตัวผกผันของความสัมพันธ์ R นะคะ เราจะไปพิจารณาการเขียนกราฟของความสัมพันธ์ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ในระบบพิกัดฉากเดียวกัน ก็จะได้กราฟ เส้นตรงสีฟ้าแทนกราฟของความสัมพันธ์ R และเส้นตรงสีเหลืองแทนกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ดังนี้นะคะ เมื่อพิจารณาจากกราฟที่นักเรียนดูอยู่ตอนนี้นะคะ จะพบว่าเส้นตรงสีฟ้าแทนกราฟของความสัมพันธ์ R และเส้นตรงสีเหลืองแทนกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ครูก็มีคำถามมาให้ค่ะ กราฟนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่ และถ้ามีแกนสมมาตรจะคือเส้นตรงใดคะ นักเรียนต้องจำให้ได้ก่อนว่าแกนสมมาตรเนี่ยคือเส้นตรงที่เมื่อเราพับตามรอยเส้นตรงแล้ว กราฟของความสัมพันธ์ R จะต้องทับกับกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ได้พอดีถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าแกนสมมาตรของ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือเส้นตรง y เท่ากับ x นะคะในรูปนักเรียนจะเห็นเป็นเส้นประนะคะ ก็จะเป็นแกนสมมาตร ถ้านักเรียนมีกระดาษแล้วลองวาดดูนะคะ นักเรียนพับตามรอยประเส้นประสีแดงเลย จะได้ว่าเส้นตรงสีฟ้าจะมาทับกับเส้นตรงสีเหลืองได้พอดี เราจะได้ว่ากราฟของความสัมพันธ์ใดๆ กับกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์นั้น จะมีเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตรเสมอนะคะ ตัวอย่างกำหนดให้ r เป็นความสัมพันธ์บนเซตของจำนวนจริงโดยที่ y เท่ากับรากที่สองที่เป็นบวกของ x ลบห้า จงเขียนกราฟของความสัมพันธ์ r และตัวผกผันของความสัมพันธ์ r ในระบบพิกัดฉากเดียวกัน เรามาเริ่มต้นโดยเราต้องพิจารณาจากความสัมพันธ์ r ที่โจทย์กำหนดให้นะคะ แล้วใช้บทนิยามของตัวผกผันของความสัมพันธ์ นั่นก็คือเราจะต้องสลับที่สมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับของความสัมพันธ์ r ก็จะได้เป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ y x โดยที่ในส่วนของเงื่อนไขยังคงเหมือนเดิมอยู่นะคะ ทีนี้เรามาพิจารณาในส่วนของเงื่อนไขกัน จะพบว่า y มีค่าเท่ากับรากที่สองที่เป็นบวก ดังนั้น y จะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ถูกต้องไหมคะ และสามารถจัดรูปจาก y เท่ากับรากที่สองที่เป็นบวกของ x ลบห้าให้อยู่ในรูปของ x เท่ากับ y กำลังสองบวกด้วยห้า แต่เรานิยมเขียนความสัมพันธ์ในรูปของเซตของคู่อันดับ x y เราเขียนได้เป็นตัวผกผันของความสัมพันธ์ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์และ y เท่ากับ x กำลังสองบวกด้วยห้า เราลองมาดูที่ในส่วนของการเขียนกราฟกันนะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นจากการพิจารณาที่ความสัมพันธ์ r โดยดูในส่วนของเงื่อนไขว่า เขากำหนดให้ y เท่ากับรากที่สองที่เป็นบวกของ x ลบห้า นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะ รากที่สองของจำนวนลบ ไม่เป็นจำนวนจริง ดังนั้นเมื่อเราจะเลือกแทนค่า x เราก็ต้องเลือกการแทนค่า x ที่ทำให้ x ลบห้า มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ครูก็จะเริ่มต้นจากการที่แทน x ด้วย ห้า นะคะ เมื่อแทน x ด้วย ห้า จะได้ y มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ดังนั้นเราก็จะได้จุดแรกแล้วว่าเป็นคู่อันดับ ห้า ศูนย์ ถัดไปเราก็เลือกค่า x ที่มีค่ามากกว่า ห้า แล้วถ้าให้ง่ายก็เลือกเป็นจำนวนเต็มไว้ก่อน เราก็เลือก x เท่ากับ หก เมื่อแทน x เท่ากับ หก ในเงื่อนไขก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ หนึ่ง จึงได้จุดถัดไปเป็น หก หนึ่ง ต่อไปเราเลือกแทนค่า x เท่ากับ เก้า แทนค่าแล้วก็จะได้ค่า y เท่ากับ สอง ก็จะได้อีกจุดหนึ่งมาเพิ่มนะคะ เป็นจุดคู่อันดับ เก้า สอง และเราสามารถลากเส้นเชื่อมได้เลย ก็จะได้ตัวกราฟของความสัมพันธ์ R เป็นเส้นดังนี้นะคะ ในขณะที่เราได้หาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R มาแล้ว เราก็ลองมาหากราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R โดยการสมมุติค่า x แล้วแทนค่าลงไปในส่วนเงื่อนไข เพื่อหาค่า y แล้วลงจุดในระบบพิกัดฉาก เริ่มต้นเลยนะคะ ครูก็จะเริ่มต้นที่การแทนค่า x เท่ากับ ศูนย์ x เท่ากับ ศูนย์ แทนค่าแล้วจะได้ค่า y เท่ากับ ห้า ดังนั้นเราก็จะลงจุดคู่อันดับ ศูนย์ ห้า ก่อนเลย ถัดไปครูเลือก x เท่ากับ หนึ่ง เมื่อแทนค่าในตัวผกผันของความสัมพันธ์ r จะได้ค่า y เท่ากับ หก ก็จะได้จุดคู่อันดับ หนึ่ง หก และเมื่อเราแทนค่า x เท่ากับ สอง จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ เก้า คู่อันดับต่อไปก็คือ สอง เก้า นะคะ เราก็สามารถลากเส้นเชื่อมจุดคู่อันดับที่เราได้ดังนี้นะคะ ตอนนี้นักเรียนก็จะได้กราฟของความสัมพันธ์ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R แล้ว หรือนักเรียนอาจจะสามารถเขียนกราฟของความสัมพันธ์ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R โดยใช้ความรู้เรื่องแกนสมมาตร ซึ่งแสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ จากความสัมพันธ์ R ที่โจทย์กำหนดให้ นักเรียนก็สามารถเขียนกราฟได้นะคะ โดยนักเรียนได้กราฟความสัมพันธ์ R มาแล้ว แล้วนักเรียนทราบว่า กราฟของความสัมพันธ์ใดๆ กับกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์นั้น จะมีเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตร ใช่ไหมคะ เราก็จะสร้างเส้นตรง y เท่ากับ x ก่อน เราสร้างมาแล้วเป็นเส้นประสีแดง เป็นเส้นตรงที่เป็นแกนสมมาตร จากนั้นเราก็สร้างกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ได้ดังรูปนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้กราฟของความสัมพันธ์ R และตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ตามต้องการค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือสามารถหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ โดยนักเรียนได้ทราบบทนิยามตัวผกผันของความสัมพันธ์ R คือความสัมพันธ์ซึ่งเกิดจากการสลับที่ของสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังในแต่ละคู่อันดับที่เป็นสมาชิกของความสัมพันธ์ R นะคะ และนักเรียนก็สามารถเขียนกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ได้ โดยอย่าลืมนะคะว่าการเขียนกราฟตัวผกผันของความสัมพันธ์ ครูได้สอนไปสองรูปแบบด้วยกัน ระหว่างการที่นักเรียนเขียนกราฟโดยการหาตัวผกผันของความสัมพันธ์ R มาก่อน แล้วค่อยหาเส้นกราฟ หรือนักเรียนได้กราฟของความสัมพันธ์ R แล้ว นักเรียนหาเส้นตรงที่เป็นแกนสมมาตร คือเส้นตรง y เท่ากับ x แล้วจึงวาดกราฟของตัวผกผันของความสัมพันธ์ R ค่ะ แน่นอนค่ะ เราก็ต้องจบท้ายด้วยแบบฝึกหัด วันนี้ครูฝากไว้สองข้อค่ะ ลองทำกันดูนะคะ